ครับผมขอบพระคุณคุณแม่ใจดีใจบุญนะครับ ฝากผลไม้ไปให้น้องบุษบานะครับผม กับคุณยายเทเลย
ครับขอบพระคุณค่ะ สองค่ะ สี่ค่ะตะกร้าใหญ่ๆเลยค่ะ หกค่ะ แปดค่ะ 10ค่ะ 12ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่ใจดีใจบุญนะครับผม
แถมอีกค่ะหวีหนึ่งโอ้เครือหนึ่งค่ะ ฝากไปให้น้องค่ะ
ครับนานๆไปทีครับ
สักทีค่ะ นี่นะคะ
นี่ครับ เดี๋ยวเดินทางกันเลยครับผมขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณคุณแม่ใจดีมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะคะ แม่จ๋า ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผมผลไม้มาถึงน้องบุษบาแล้ว
ของใครเนี่ย
ขอบพระคุณคุณแม่ใจดีนะครับ
บุษบา
จ้าสวยกันเร็ว
สวยสวย
สวย
สวย
สวยจ้าสวย จ้าสวย อีกทีหนึ่งแล้ว ทีหนึ่งเสียงให้ดี โอ้นี่ เอา สูงไหม ตัวเท่ากันนี่ ครับผมระหว่างนี้ก็ดูน้องบุษบา ทานผลไม้ไปก่อนนะครับ
บุษบาบุษบาบุษบา
ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่ใจดีนะครับผม
นี่มันมายืนกับเราทำไม
นานๆมาทีครับ
อันนั้นบ้านเราบ้านใครบ้านเรา ไม่มีบ้านใคร
ต้องขอบคุณคุณแม่ใจดีก่อนเร็วจ่าเสือก่อน เสียงก่อนเร็ว เสียง เสียง เสียงก่อนเสียง จ้า บรรยากาศยามเย็น